สำหรับการเดินทางในวันนี้พวกเราได้รับแรงบันดาลใจจากพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงพระฉายร่วมกับสมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีณพระราชวังอิมพีเรียลกรุงโตเกียว เห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกถึงความใกล้ชิดและสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองราชวงศ์และทั้งสองประเทศ
และตอนนี้นะครับพวกเราทั้ง3คนครับก็อยู่ที่นี่ครับผมโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำรินะครับผม
สวยมากครับ
ใช่ครับนี่คืออำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม
ค่ะ
อย่างแรกเลยต้องบอกถึงความสำคัญของที่นี่นะครับที่นี่เป็นโครงการตามพระราชดำริโครงการสุดท้ายนะครับในหลวงรัชกาลที่9ของพวกเราครับ
ฮิโรโกะรู้ไหมครับว่าชื่อที่มาความหมายของช่างหัวมันมาจากไหน
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลยเหรอจริงๆก็อยากจะเฉลยตอนนี้เลยนะ
อืม
แต่ในเนี้ยมีโครงการต่างๆมากมายเลยอะอยากจะพาเดินดูให้รอบๆก่อนแล้วก็ให้ไปตามหาความหมายของมันด้วยกัน
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมในพื้นที่โครงการแห่งนี้นะครับยังมีที่ประทับส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่9อีกแห่งหนึ่งอยู่ด้วยครับผม บ้านเลขที่1เคยได้ยินไหม บ้านเลขที่1ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับผมงั้นตามพวกเราไปดูเลยดีกว่าครับไป
ไปดีกว่าครับ
และตอนนี้พวกเราทั้ง3คนนะครับก็อยู่กับคุณชนินทิพย์โภชนานะครับหรือเรียกพี่ชนินละกันสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พี่ชนินเนี่ยจะเป็นคนที่ผูกพันแล้วก็รู้จักโครงการนี้เป็นอย่างดีนะครับผมและตอนนี้พวกเรานะครับเรามายืนอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่1อยากรู้ความเป็นมาของบ้านเลขที่1เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ตอนที่เข้ามาทำโครงการนี้ใหม่ๆนะครับที่เราเห็นร่มรื่นอยู่อย่างทุกวันนี้ตอนเริ่มจริงๆคือไม่มีอะไรเลยเป็นโล่งๆเลย
เป็นทุ่งเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
นะครับ ครับแล้วเราก็มาปลูกต้นไม้แล้วเวลา
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลทรงเสด็จเข้ามาติดตามงานภายในโครงการเนี้ย
ค่ะ
ก็ไม่มีที่พักประทับ มาฝนตกแดดออกอะไรเราก็เลยขอพระราชทานสร้าง
อืม
บ้านหลังที่เห็นเนี่ยไว้ให้เป็นที่ประทับแรม
และพระองค์เนี่ยทรงเสด็จพระราชดำเนินบ่อยไหมครับ
ก็ก่อนที่จะเสด็จเข้าโรงพยาบาลศิริราชรอบสุดท้ายเนี่ยก็เสด็จมาเฉลี่ยแล้วอาทิตย์ละครั้งนะครับ
อาทิตย์ละครั้งเลยนะครับ
ครับผม
ท่านทรงมาบ่อยเหมือนกันนะที่นี่นะครับ
ครับครับ
จริงๆจุดที่เรายืนอยู่นี่แบบถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่ได้เข้าใกล้พระองค์ท่านมากที่สุดเลยนะครับ
แล้วทำไมตั้งชื่อว่าช่างหัวมันล่ะคะโครงการนี้
ในภาษาไทยเนี่ยช่างหัวมันตรงกับภาษาอังกฤษก็ประมาณว่า
ค่ะ
never mind ไม่ได้แคร์ไม่แคร์ไม่สนใจอะไรก็คือตามสบายอะไรประมาณนั้น
อ๋อ never mind อ๋อ
นะครับ แล้วช่วง ตอนประมาณปี 5152 มีกลุ่มที่มีความเข้าใจไม่ตรงกันทางการเมือง นะครับท่านก็เอาหัวมันเทศเนี่ยวางบนตาชั่ง แล้วตั้งไว้บนโต๊ะทรงงาน
ค่ะ
นะครับเวลาใครมาฟ้องเรื่องนี้ท่านก็ชี้ให้ดูตาชั่งหมายความว่า ช่างหัวมัน <laughs> แต่หัวมันอยู่บนตาชั่งนานๆเนี่ยก็งอกราก นะครับท่านก็รับสั่งว่าให้เอามาปลูกไว้ที่นี่แล้วก็บอกว่า เห็นไหมบนตาชั่งเนี่ยไม่มีดินไม่มีน้ำหัวมันยังงอกได้เลยที่นี่มีดินมีน้ำบ้างนิดหน่อยน่าจะดีกว่าบนตาชั่ง นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของช่างหัวมัน ครับ พระราชดำริจริงๆก็คือให้เราทำ ไม่ต้องไปหวังผลอะไรมากนะครับพืชอันไหนที่ปลูกแล้วได้ผล
ค่ะ
ก็เก็บไว้อันไหนปลูกแล้วไม่ได้ผลก็เลิกไป นะครับซึ่งพอทำแล้วเราก็ให้ชาวบ้านเขาเข้ามาดูว่าเห็นไหมที่แล้งๆก็ทำได้ นะครับแต่อาจจะต้องลงทุนลงแรงเยอะหน่อย
สุดท้ายนะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ชนินทิพย์โภชนามากเลยนะครับที่วันนี้ได้มาให้ข้อมูลดีๆกับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับยินดีครับ
ที่นี่คืออีกหนึ่งห้องทดลองกลางแจ้งของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่บำบัดทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชนถือได้ว่าที่นี่เป็นโครงการพระราชดำริที่ใกล้ชิดกับประชาชนอย่างแท้จริงครับ และตอนนี้เราสองคนนะครับก็ได้มายืนอยู่พระราชวังหลวงโตเกียวครับผมหรือว่า Imperial Palace นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยใช้เป็นที่ประทับของพระจักรพรรดิอากิโตะนะครับแล้วก็ราชวงศ์องค์อื่นๆด้วยนะครับเป็นไงฮะยิ่งใหญ่ไหม
ใหญ่มากแล้วคือแบบต้นไม้สีสันแบบมันสวยงามมากครับแบบ
แน่นอน
แต่คือมันจะ contrast กันนิดนึง
ใช่ครับ
พอมองมาด้านนี้นะฮะทั้งแถบนะฮะ
เขียวแบบธรรมชาตินะครับ
และตรงข้ามนะครับเป็นตึกสูงตระหง่านซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ
เต็มที่มาก
contrast กันมากฮะ
ทางญี่ปุ่นเขาคงจัดสรรให้อย่างดีนะฮะ
ครับแต่ข้างในนี้เข้าไปดูไม่ได้ใช่ไหมครับตุล
ไม่ได้ครับผม
อ๋อ
คือที่นี่นะครับจะปิดให้เป็นส่วนของพระองค์นะครับผมยกเว้นนะครับมีแค่2วันต่อปีที่สำนักพระราชวังจะเปิดให้คนทั่วไปเข้าไปเที่ยวชมได้นะครับมีวันที่23ธันวาคมและ2มกราคมของทุกปีนั่นเองนะครับซึ่งจะไปพบปะกับราชวงศ์ที่จะออกมาทักทายบริเวณระเบียงด้วยเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันดีกว่า
อืม อืม วันอะไรครับ อืม อยากดูแล้ว
ไป ว่าแต่เดินไปเดินมานี่ฮิโรโกะเขาหายไปไหนครับ
เออว่ะ
นี่ทิ้งเราเทเราขนาดนี้เลยเหรอครับ
ผมว่าไปไฮเฟสมาไงก็คงแบบตาม
อ๋อ
ตามแบบพวกดาราเพื่อนๆเขาอะ
ไหนลองไลน์ไปดิ
อ๋อได้ เดี๋ยวลองไลน์หาเขาดู
ฮิโรโกะมีเซอร์ไพรส์รอตุงกับแม็กอยู่
อ้าว
เซอร์ไพรส์
ลองเดินไปข้างหน้า 5 ก้าวสิ
5 9 เชื่อ
ถ้ามาหาก็ง่ายกว่านะฮะ
หยุดก่อน stop
4 5 เขาบอกให้หยุดอะ
5 9แล้วไง
มองไปทางขวามือ
มองไปทางขวามือตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ขนลุกเลยขนลุกเลยขนลุกเลย
เดี๋ยว เอ้ยน้ำสาหร่ายเหรอ
ผมว่าน่าจะเป็นชาเขียวมากกว่านะพี่
นี่เป็นการต้อนรับแบบญี่ปุ่นนะคะ เมื่อเราเชิญแขกมาที่บ้าน เราก็จะต้องยกน้ำชามาให้ดื่มด้วยค่ะ ซึ่งตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินพระราชวังเกียวโต ทางญี่ปุ่นก็ต้อนรับด้วยพิธีชงชาแบบโบราณ ที่เรียกว่าซาดอด้วยนะคะ
หอมเหมือนกันนะครับ
มัทฉะ
ชาโด
ต้องถามคนญี่ปุ่นนะฮะว่ายังพอมีไหมถ้ามีเนี่ยเราจะไปลุยกันใช่ไหม
ซาโด ในโตเกียวนะฮะ
ครับผม
ขอแบบไม่ไกล
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเป็น location เลย
ไหนครับไหนครับขอดูหน่อยครับ
อยู่ที่กินซ่าครับ เราจะไปนั่งรถไฟกัน
ไป เอาถ้วยด้วย
อย่าลืมนะคะร่วมกิจกรรมบน Facebook Fanpage นะคะ
Athit Uthai the journey ครับ
ครับรับไปเลยนะครับถ้วยชาสวยๆจาก Imperial Palace นะครับที่เราเลือกมาให้คุณผู้ชมนั่นเอง
สวยมาก
อย่าลืมนะครับเข้าไปไลค์กันเยอะๆนะ
จ้า นี่ไงแผนที่
ใช่ครับ
เยอะไปหมดเลย ดูแล้วลายตามากเลยพี่ตุลเราจะไปถูกไหมเนี่ย
จริงๆไม่ยากเลยแม็ก
อ๋อจริงเหรอ
ครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่โตเกียว
ไหนดูดิ
Station ครับผม
อ๋อนี่ไงโตเกียว Station
ใช่ชื่อใหญ่ๆนี่เลยครับผมแล้วก็ตอนเดี๋ยวเราจะไปกินซ่าต่อวิธีดูนะฮะวิธีดูการขึ้น metro ของที่โตเกียวนะครับผมคือเราดูสีเลยอย่างแรก
ครับ ครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ M17 สีแดง
เส้นสีแดงครับผมก็จะมาดูตรงนี้นะฮะ
ครับผม ย่อมาจากมารุโนชิไลน์นะครับ
มาโนโรชิไลน์
ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินซ่ากันสถานี
ครับ
M16 M16 ก็คือเลขน้อยกว่าเราก็จะดูปลายทางที่ไหนครับ
ครับ โฮนันโชฮะมันก็170เท่านั้นเอง
170 เยน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันวิ
มาดูกันดีกว่า
ธีกดตั๋วนะครับ
มันต้องกด language ก่อน language ครับผมเราก็กดนี่ฮะ ticket เพราะเราจะเอา
Ticket
ticket ครับผม เรากดที่นี่ก่อนแล้ว2คนตึ๊บแล้วเราก็กดเมื่อกี้170 เยนใช่ไหม
ถูกต้องครับ
กดปุ๊บใช้เหรียญนี่ฮะหยอดลงไปตรงนี้ครับผม นี่ครับแล้วมันก็จะออกมาครับผมดูนี่ไงฮะเห็นไหม คนละอันครับดู ถือซิตุลี่
คุณรู้ไหมว่าการที่เราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเราสามารถไปซื้อตั๋วแบบตั๋ววันได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปซื้อกันนะครับว่าตั๋ววันเนี่ยซื้อยังไง
คนเยอะ โอ้เจ๋งเจ๋ง ได้ไปดูกันดีกว่าครับ
ไป
あなたはとても可愛いです
เฮ้ยทำไม
ฮะ
พูดอะไรอ่ะ
ฮะ
พูดอะไร
พูดว่าเขาน่ารักมากๆเลยครับ
โอ้โห
เขินเลยหน้าแดงเลย
ครับผมฮาจิเมะสเต
อาจิเมสเต
ครับผมก็
ก็
ตรงนี้เป็น information counter นะครับ เป็นที่ที่เราเนี่ยจะมาซื้อตั๋วแบบนี้ครับ 24 hours ticket นะครับ ก็เป็นตั๋วที่ใช้ได้ 24 ชั่วโมง หรือมีแบบ 48 และ 72 ชั่วโมงด้วยแม็ก
อ๋อครับเด็กก็มีนะ
ก็คือครึ่งหนึ่งของราคาปกตินะครับผม
ครับ
Could I get two 24 hours ticket? Yeah, two.
อะไรก็สมาส
Thank you so much. Thank you.
ได้มาแล้วครับ
เป็นรูปแบบนี้นั่นเองนี่จะบอกเลยว่าถ้าลืมพาสปอร์ตมานี่ซื้อไม่ได้นะครับ
เปิดโชว์ ใช่แล้วมันสะดวกสบายมากเลยอ่ะ
คือสามารถเที่ยวได้เต็มที่
โหกี่รอบก็ได้
แน่นอนฮะ
ไม่จำกัดเลยครับผมไปหาฮิโรโกะกันดีกว่า
ที่กินซ่า
ใช่เขารออยู่แล้ว
ครับ let's go.
เจอกันครับ
อ้าว
เจอแล้
ในที่สุด
ว
เราจะได้รู้ว่าที่มาของชาที่ฮิโรโกะส่งไปมาจากไหน
อ๋อ
ใช่ถูกต้อง
ผมจะได้ทำไหมอยากทำมากเลย
พิธีการเรียกว่าซาโด
ซาโดะฮะ
อ๋อสะดวกเนี่ย
ซาโด
อยากลองแล้วไปดีกว่า
ไปดีกว่า
ไปครับ
失礼します。こんにちは。ありがとうございます。
こんにちは。
どうもかしらค่ะはい。
それではどうぞお座りください。
あ、อันนี้เป็นเทนชะนะคะ ก็คือใบชาชนิดหนึ่งนะคะเทนชะ
Tencha is here.
すごい。ไม่ใช่ว่าแค่ล้างมืออย่างเดียวนะคะ
มืออย่างเดียว
ต้องแบบ
ล้างจิตใจ
ทำให้
แล้วก็ปล่อยใจไปกับน้ำด้วย
จิตใจสะอาด ではよろしくお願いします。いただきま
いただき
いただき
す。
ます
ます。โอ้ย
อืม คือพิธีชงชามีสองแบบนะคะ ก็คือพิธีอุระเซงเกะกับโอโมเตเซงเกะค่ะ อันนี้เป็นสไตล์อุระเซงเกะนะคะ
ชาใน
นี่เห็นไหม เขาก็เช็ดเช็ดเช็ดอันนั้นก็คือที่เป็นไม้ไผ่ไอ้อะไรไม้ไผ่ใช่ไหม
แล้วนี่เขาหมุนหมุนหมุน
อันนี้รู้ไหมทำไมถึงหมุนรู้ไหม ก็คือให้ดู
ลาย
ลาย ก็เลยเขาก็หมุนให้พวกเราดู
อ๋อแก้ว
อ๋อ
ก็เลยตอนที่เรากินก็ต้องหมุนกลับไป เพื่อที่จะไม่โดนกับพวกลายที่มันสวยนะคะ
ลายอ๋อครับ
โอ
ใช่ไหมโอเค้
ผม
แล้วมันจะไม่หกเหรอฮะ
หยิบมาแล้วก็วางบน
อ๋อวางเบา
ดูนะดูนะ
で、ちょっといただきますの気持ちで頭の
มือซ้ายนะคะ いただきます。โอ้ยしい
อร่อยมากเข้มข้นมาก
งั้นก็ต้อง
หมุนกลับ
หมุนกลับ กลับมาแล้ว
โทษโทษนะต้องหมุนกลับมานิดนึง
はい、この後は
はい、それでは皆さんに今度はこちらに来ていただいてお茶を立てていただきます。
งั้นแต่ละคนนะคะ ลองชงชากันค่ะใช่ค่ะ
จริงเหรอครับเขาให้ลองเลยเหรอ
งั้นวางก่อนเลย
こちらが茶筅と言います。
เรียกว่าชาเซงนะคะ
ชาเซน
ชาเซง
で、こちらは
เหมือนชื่อร้านเลย
前後に振ってください。
ให้ปัดหน้าหลัง
ต้องตีให้มันใช่ค่ะ หน้าหลังไม่ใช่
ぐるぐると回すのではなくて
ไม่ม้วนไม่ม้วน
ไม่ม้วนนะคะ
前後。
อร่อยไหม
อร่อยแต่เมื่อกี้เขาชงอร่อยกว่า
<laughs>
あ、すごい泡がきれいに。
อ๋อ すごい
<laughs> เขาบอกก็すごいเลยนะคะ
ผมขอชิมข้อมือพี่ได้ไหมฝีมือข้อมือพี่
ฝีมือข้อมือพี่
เอาจริงนะครับ
เออขอชิมได้ไหม
ฝีมือข้อมือพี่
นี่นะครับ น้ำเยอะไปครับ
อ๋อน้ำเยอะไป ความเข้มข้นน้อย ความเข้มข้นน้อยไปนิดนึง
น้อยใช่ อันนี้เป็นวิธีแบบเหมือนดั้งเดิมถูกไหมเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ
อืม
ยังไง traditional แต่ว่าเหมือนคนญี่ปุ่นที่ปัจจุบันวัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาก็กินอะไรเงี้ยกันตลอดเวลาเหรอครับ
ก็ปกติก็จะแบบกินในร้านอะไรอย่างเงี้ย
โซนที่แบบเป็นแบบเหมือนประเทศไทยมันจะมีแบบฮิปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยของ
เก๋ๆอ่ะ ทองหล่อ
อย่างเงี้ยครับมีที่ญี่ปุ่นมีไหม
ญี่ปุ่นมีไหม
มีนะไดคันยามะค่ะ
ไดกันยามะ
ไดคังยามะ
ไดคันยามะไม่ห่างจากชิบูย่า
อ๋
อ๋
ไกลนะคะ
อ
อ
แค่แบบสถานีเดียวจากชิ
อืม
อ๋อ
บูย่าเลย
จริงเหรอก็ไม่ไกลมากสินะ
อืม
ไม่ไกลมากเลย
ได้ฮะงั้น
ไปไหมอยากไปอ่ะนะไป
ไป งั้นเดี๋ยวแบบทำตัวเป็นแบบฮิปสเตอร์นิดนึงไหมแล้ว
โอเค
ได้
เข้าไป
งั้นเปลี่ยนชุดเนาะ
งั้นขอบคุณเขาก่อนไหม
โอเค
ดีครับผม
じゃあ今日は本当にありがとうございました。
ありがとうございました。
ใครที่อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบพวกเราหยิบมือถือขึ้นมาเลย
เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ HIS Thailand นะครับ
เพื่อดูเส้นทางและรายละเอียดพร้อมสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ
โอ้ยังไม่หาย
พี่ฮิปสเตอร์นี่มันเดินไงกันนะ
อยู่ดีๆทำไมต้องเดินแบบฮิปสเตอร์อะ
ก็เราอยู่บนถนนฮิปสเตอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วถึงแล้วนะคะที่นี่ย่านไดคันยามะเลย
หรอ
ค่ะฮิโร่จะพามาที่ร้านคาเฟ่ที่ดังในย่านนี้นะคะ
ฮิปสเตอร์ต้องนั่งคาเฟ่ใช่เลยนะครับผมต้องแบบถ่ายรูปแบบร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงร้านชื่ออะไรครับ
ใช่แล้ว ร้านชื่อ King George นะคะ
อ้าวก็อยู่ตรงนี้เองดิ
King George อีก
อ้าว
ไหนนะ
โอ้ยถึงแล้วเหรอ
เอานี่ไง เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีของฮิปสเตอร์กันนะครับว่านั่งคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆ slow life จะเป็นไง
ได้ไปเลยดีกว่า
เย้
ได้เดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะติดตามอินสตาแกรมด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยว
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว
ไปดูกัน
Maxine_ ครับผม
นี่ครับนี่ชั้น3 ครับ
โอ้ สวยดีเหมือนกันนะ
อันนี้มาแนวแบบวินเทจอย่างเงี้ย
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องอาหารเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่ก็ดังใช่ไหมแบบไฮไลท์ของที่นี่คือเป็นแซนด์วิชครับ
ใช่ใช่ตะกี้เห็นเดินผ่านมา
ผมก็แอบไปสั่งมาแล้วแหละเพราะผมหิวมากเลยเพราะพี่มัวแต่ถ่ายรูปไงผมก็แบบ
ได้ครับไม่เป็นไรผมช่วยกินได้ฮะ
โอเค
อ่ะสั่งอันไหนเนาะ
ดูก่อนดีกว่า มาเลยครับ
อ๋อนี่ได้พอดีเลย
นี่ใหญ่มากเลยนะ ข้างบนเป็นผักดอง
ありがとうございます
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 かわいい
マックス君が言ってます
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวให้มันดูมีกริดนิดนึงนะฮะตรงนี้ได้มากเป็นความเทคโทนิกมันจะมีไม้กับเหล็กนะฮะแล้วก็
เทคโทนิกคืออะไรครับ
อ๋อเป็นความสวยงามในแบบวัสดุนะครับผม
เทคโทนิก
ใช่
โอ๊ยปวดคอหมู
เราจะมี
ศัพท์เฉพาะมากเลยนะคะ
มีกระดาษนะแล้วก็มีไม้อันนี้อยู่ด้วยกันได้เลยครับ โอเค
เทคโทนิก
ได้มากโอเคเราได้รูปแบบภาพรวมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะครับว่าแซนด์วิชชื่อดังของที่เนี่ยเป็นยังไงฮะ
โอเคงั้นเอาพิคลงก่อนเนาะ
ได้เลยครับ
ก็คือแตงกวาดองอ๋อมันติดเหรอ
มันติดเหรอ
ติดเปิดได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
3 2 1ปรึ้งโอ้โหสวย
เฮ้ยมันสวยอ่ะ
มันเห็นไหม บอกแล้วมันเกือบ 100% ไงผัก เนี่ยเห็นไหม
มีไล่เลยอะโวคาโดมีพริกหวานแครอทโอ้โห
สีสวยมากเลย
ทนไม่ค่อยไหวอ่ะคือแบบต้องจับกล้อง นี่จะบอกเลยนะว่า เวลาเขาถ่ายกันเนี่ยจริงๆจังๆเขาไม่ถ่ายกันแค่นี้นะครับเขามีพงมีพ็อปนะ
ทำไมต้องใช้ prop อะไร
มันต้องดูแบบมีไลฟ์สไตล์นิดนึงครับเราจะอาจจะเอามือถือมาวางอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจใช่จริงๆอยากได้รูปตรงนี้มากเลยไหมแบบ
เอางี้ไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้
ได้
ไปพี่ลูกโกะอยากได้สักรูปไหมเดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวต้องไม่ดูตั้งใจเกินไปนะครับเดี๋ยวเราคือนับ3 2 1เดี๋ยวแกล้งขำนะ
ได้
โอเคนะเดี๋ยวแบบ <laughs> มีความสุข
คือผมชอบพวกคุณมากเลยอ่ะพวกคุณหัวเราะแบบไร้สาเหตุแล้วแบบพออยู่ในเฟรมแล้วมันดูแบบดูเรียวเรียว พี่ลูกโกะครับผมสงสัยมากเลยเนี่ยคือกินยังไงอ่ะมันใหญ่ขนาดเนี้ยไงเข้าปากได้เหรอพี่ลูกโกะลองกินให้ดูหน่อยดิ
มันใหญ่มากเลยนะ
แต่ว่าริโอโกะต้องแบบถกกระดาษลงมาด้านหนึ่งเนี้ย
ลองให้ดูหน่อยดิ
โอ้ยสู้ว่ะดูสู้ว่ะ คุณที่มันไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวต้องถึงมือผมจนได้ โอ้ยถือก่อนถือก่อน เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ยสวยอ่ะ โอ้ย โอ้ยสวยอ่ะ ได้ไหมได้ไหมมันก็ได้อยู่ได้อยู่
เอาผมว่าผมได้วิตามินครบทุกหมู่แล้วล่ะ แต่ตอนเนี้ย เราจะยังไงกันต่อดีอะ
ขอกลับบ้านได้ไหมคิดถึงแม่คิดถึงคุณยาย
เอาไม่ไปส่งก่อนเหรอ
ทำไมทิ้งกันอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวลงนะนี่ทำตั๋วรถไฟหายไปหยกๆนะครับตั๋ว 24 hours pass ครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับโดนดูดไปเลยโดนดูดไปต่อหน้าเลยฮะ
เคยนั่งแท็กซี่ปุ่นไหมอ่ะ
ก็ได้ฮะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยว
พี่เราจะไม่หลงกันหรอ
เดี๋ยวมีแอปนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันคงช่วยนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยว ลองหาแท็กซี่ข้างล่างดูแล้วกันไป กลับบ้าน กินกาแฟก่อน เสียดาย เราจะกลับบ้านกันด้วยการเรียกแท็กซี่กลับนั่นเองนะฮะ โอ้ โห
แท็กซี่บางคนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
คือส่วนใหญ่จะพูดไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ใช่
อยากให้ลองโหลดอันนี้ไว้นะครับผม Google Translate แอปนี้นี่คือเป็น ความสำเร็จของเทคโนโลยีนั่นเองนะครับก็คือเราจะสามารถเลือกภาษาได้เลยว่ามันจะให้แปลจากภาษาอะไรอันนี้เป็นไทยไปญี่ปุ่นสมมติคุณจะแปลกลับก็อย่างนี้นะครับพาฉันไปโรงแรมหน่อย
私のホテルに私を取ります
พูดเลยว่าสะดวกสบายมาก
品川プリンスホテルへ行ってください。
โปรดไปที่ชินากาวะพรินซ์โฮเทล
โอเคถูกต้องแล้วครับขอบคุณครับ
そうです。ありがとうございました。
นี่ฮะ โหการเดินทางในญี่ปุ่นเนี่ยมันถือเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะครับ
ทั้งรถไฟแท็กซี่หรือแม้แต่แอปที่เราใช้กันเนี่ยเขาคิดมาอย่างดีแล้วนะครับว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันได้แน่ๆที่สำคัญเนี่ยเขายังไม่หยุดพัฒนาเลยนะครับพี่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะออกเดินทางท่องเที่ยวและเรียนรู้กันต่อที่ไหนติดตามชมกันได้นะครับในรายการ Athit Uthai the journey ครับโอยาสุมินาไซ เฮ้ย อยู่ได้ไงอ่ะ
แล้วก็เมื่อกี้นะคะคุณโตโยดะบอกว่าวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะเราก็ได้เด็ดชาไปหาผัก
เราจะได้ใช้ชีวิตแบบ local กันจริงๆเลย
ใช่แล้ว